คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วัน เวลามีเหลือกันเท่าไหร คนเราจะมีลมหายใจอีกกี่ครั้ง ใครจะรู้ คนเรายังมีสมองที่แตกต่างกัน ยังมีความฝันได้มากมาย คนเราที่มีชีวิตแล้วไม่ได้ใช้ คงน่าเสียดาย ต้องขออภัยจริงๆที่ฉันไม่ได้ไปด้วยกับเส้นทางของใครที่เขาคิดว่าดี วันนี้ไม่ได้เดินตาม แต่ฉันก็เต็มที่กับเส้นทางของฉันวันนี้ ชีวิตจะเป็นแบบไหน คงต้องเลือกเอา ใจของใครของมันชีวิตจะเป็นแบบนี้คงไม่ว่ากัน แต่ชีวิต ของเรา คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วัน เวลามีเหลือกันเท่าไร คนเราจะมีลมหายใจ อีกกี่ครั้ง ยังไม่รู้ เลย ให้คิดจะทำตามใคร ก็รู้คงจะไม่ได้ แต่เกิดมาทั้งที ต้องทำที่ใจอยาก ชีวิตที่เป็นตัวเอง ก็รู้ว่ามันยากแต่มันต้องขอลองสักครั้ง ชีวิตเป็นแบบไหน คงต้องเลือกเอา ใจของใครของมันชีวิตที่เป็นแบบนี้ คงไม่ว่ กัน ก็ชีวิตมันเป็นของเรา ชีวิตจะเป็นแบบไหน คงต้องเลือกเอา ก็ตัวของเราแต่ใจของใครของมันชีวิตจะเป็นแบบนี้คงไม่ว่ากัน ก็ชีวิตมันเป็นของเรา มันต้องเลือกเอา ก็ตัวของเราใจของใครของมันชีวิตเป็นแบบนี้คงไม่ว่ากัน ก็ชีวิตที่อยากมีชีวิตที่อยากเป็นชีวิตมันเป็นของเรา
โอเคนะครับวันนี้ก็ถือว่าวันนี้เราสามารถที่จะเก็บ3แต้มได้นะครับแล้วก็จริงๆวันนี้สกอร์มันน่าจะต้องเยอะกว่า1ลูก ครึ่งแรกเนี่ยก็ โอกาสแรกเลยนะครับมาตั้งแต่2นาทีแรกก็ของปิ้นแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ยิงชนเสาถึง2ครั้งในช่วงครึ่งแรกนะครับครึ่งหลังเราก็พยายามที่จะบอกนักฟุตบอลว่าพยายามที่จะเล่นเกมของตัวเองนะครับแล้วก็รักษา speed การบุกไว้แล้วก็ เราก็ทำได้จริงๆครึ่งหลังนวดจนเขาสามารถที่จะเราสามารถที่จะทำประตูได้วันนี้ก็ต้องชมพิสารวันนี้ค่อนข้างที่จะเหนียวมากนะครับแล้วก็ วันนี้ถ้าไม่มีพิสารก็อาจจะเสียไปหลายลูกวันนี้ผมชื่นชมนักฟุตบอลทุกคนนะครับที่มุ่งมั่นตั้งใจที่จะเก็บ3แต้มนะครับก่อนที่เราจะปิดแล้วรวมใจกันไปเชียร์ทีมชาติไทยนะครับในแมตช์ที่จะต้องเจอกับอิรักนะครับซึ่ง เรา3แต้มครั้งนี้นะครับมันเป็นความสุขแล้วก็ทำให้นักฟุตบอลทุกคนของผมรู้สึกว่า ซ้อมอีก3อาทิตย์เพื่อที่จะเตรียมตัวเจอกับท่าเรือในเกมหน้าเนี่ยค่อนข้างจะมีความสุขแล้วก็สดชื่นแน่นอนแล้วก็เกมเจอกับท่าเรือแล้วก็ จะพยายามนะครับเก็บ3แต้มให้ได้เหมือนเดิมในบ้านนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เข้ามาเชียร์ในสนามนะครับถึงแม้วันนี้จะเป็นเกมกลางสัปดาห์แต่ก็ยังเข้ามาช่วยกันเชียร์อย่างหนาแน่นนะครับแล้วก็วันนี้ผมรู้สึกว่าเรากำลังอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับเดี๋ยวต้องไปเช็คดูก่อนว่าคู่แข่งที่อยู่บนอันดับ9อันดับ8อันดับ9เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ พยายามที่จะต้องพยายามภาวนาให้เขา หล่นลงมาแล้วเราก็จะได้ขึ้นไปแทนนะครับลูกได้เสียเราตอนนี้เราก็อยู่ในแดนบวกนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกอย่างกำลังอยู่ในทิศทางของเรานะครับเดี๋ยวแมตช์เจอท่าเรือถ้าเราเก็บ3แต้มได้นะครับก็จะเป็น31นะครับซึ่งก็จะอยู่ในโซนเลข3แล้วนะครับก็คิดว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราก็คงจะได้เก็บแต้มต่อเนื่องนะครับ เกมเจอกับ บิ๊กแมตช์ เกมเจอกับคู่ใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์นอกบ้านหรือเมืองทองนอกบ้านนะครับเราคงไม่คิดที่จะเอา1แต้มแล้วเราจะใส่เต็มที่เลยนะครับไม่0ก็3เลยนะครับเพื่อ ไม่สร้างเซอร์ไพรส์ก็แพ้ไปเลยนะครับก็ช่วยกันนะครับแฟนคลับทุกคนครับผมก็พยายามตั้งใจที่จะค่อยๆเรียกฟอร์มนักฟุตบอลกลับมาให้ได้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมวันนี้เราก็เปิดบ้านนะครับเอาชนะ SARABURI ไป1-0นะครับจากประตูโทนของกัปตันแป๊ะนะครับพิชิตพงษ์เฉยฉิวที่ได้มาในครึ่งหลังนะครับ ก็ถือว่าเป็นรูปเกมที่ค่อนข้างอึดอัดนะครับ เพราะว่าเรา เปิดเกมบุกตั้งแต่นาทีแรกนะครับเรามีโอกาสจากตั้งแต่นาทีแรกจากปริ้นนะครับแต่ว่าไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้นะครับก็มีโอกาสไม่ว่าจะเป็นจากเรนันนะครับยิงชนคานเรนันตินโญ่ยิงชนเสานะครับโอ้โหมีโอกาส ทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังรวมกันเป็นเกิน10ครั้งนะครับแต่ก็สุดท้ายครับการโหมบุกของเราเราก็สามารถได้ประตูชัยจากพิชิตพงศ์นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่เป็นเกมวันเวนะครับเป็นเกมที่เราเข้าทำอยู่ฝ่ายเดียว นะครับก็คือรอเวลาว่าเมื่อไหร่เราจะเปลี่ยนโอกาสที่เราเข้าทำประตู เปลี่ยนเป็นประตูให้ได้นะครับสุดท้ายเราก็สามารถเปลี่ยนมาได้เป็น1ลูกนะครับในวันนี้ก็ถือว่า บรรลุเป้าหมายครับวันนี้เราชนะ1-0ได้3คะแนนไม่เสียประตูนะครับก็เป้าหมายจากรวมจากแมตช์โคราชก็คือมาแมตช์ SARABURI นะครับก็คือ4แต้มก่อนที่เราจะพัก ทีมชาตินะครับ3อาทิตย์ก็ถือว่าวันนี้เราบรรลุเป้าหมายนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้ทุกๆคนนะครับ ทั้งสตาฟทั้งนักเตะทุกคนนะครับแฟนบอลนะครับก็ยิ้มเดินออกจากสนามนะครับแล้วก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ทุกๆคนให้มาให้กำลังใจเราถึงแม้มันจะเป็นกลางสัปดาห์นะครับแล้วก็ ค่อยรอนะครับรอผลจับฉลาก ช้าง FA CUP นะครับในช่วงประมาณต้นเดือน9นะครับแล้วก็กลับมาเล่นกับ ท่าเรือเปิดบ้านเจอท่าเรือวันที่13นะครับเดือน9นะครับก็วันนี้ขอขอบคุณแฟนบอลทุกคนครับขอบคุณมากครับ